เข้าใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ S ขับ สอง ค่ะ ราคาดีเท่า Eco Car เลย ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หกพัน เท่านั้น คันนี้ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปชมรายละเอียดนะคะ เต็มๆในคลิปได้เลย พี่ๆติดตามอยู่หาอยู่นะคะ รถใช้ช่วงปีใหม่หรือหลังปีใหม่ เป็นของขวัญตัวเองนะคะ แล้วได้ราคาดีเป็นรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยค่ะ พี่ๆไปดูภายในเป็นน้ำจิ้ม sample ละกัน อันนี้เดี๋ยวมิกกี้พาชมทุกซอกทุกจุดเลยนะคะ ใครสนใจหารถบ้านเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะ เอาไว้ไปใช้ในครอบครัวแล้วราคาดีแบบนี้ ไปดูคลิปเต็มต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มาเจอกันกับช่องมิกค่ารถสวยมือสองอีกแล้ววันนี้นะคะ เอารถเข้าใหม่มาฝากพี่ๆอีกแล้วค่ะ Honda CR-V นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยตามคันสีขาวเข้ามา ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ดูไปนะคะ ต้องขออภัยกันอีกรอบนึงสำหรับการพลาดนะคะ หัวคลิปผิดนะ วันนี้ไม่มีผิดพลาดแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda CR-V ตัว สองจุดศูนย์ S ทู ดับเบิลยู ดี ขับ สอง นั่นเองรถปี สิบสาม แต่สภาพเนี่ยยังสวยเช้งอยู่เลยนะ อันนี้ยังปรับสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จับมาถ่ายให้ดูก่อนใครอีกแล้วตามสไตล์มิกกี้ ใครไม่อยากพลาดรถเข้าใหม่แล้วก็อยากเห็นสภาพ real ๆแบบนี้นะคะ มิกกี้เอามาฝากพี่ๆเรื่อยๆแน่นอนอยู่แล้ว ติดตามกันได้ในคลิปนี้ แล้วก็ติดตามช่องนี้ไว้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะคะสำหรับใครหารถคุณภาพดี แล้วก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งอยู่เนี่ยมิกกี้เอามาฝากเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ไม่พลาดแน่นอนไปถ้ากดติดตามกันแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันแล้วนะคะมิกกี้จะพาไปดูตัวรถให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยสำหรับคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าราคาดีเท่าอีโคคาร์เลยค่ะ พี่ๆขาพลาดไม่ได้เลยนะ นานๆราคาดีๆแบบนี้เข้ามานะคะ พร้อมการันตีโครงสร้างว่าโครงสร้างเดิมไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนเนี่ยที่นี่ที่เพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกจุใจเลยค่ะไปไปดูกันเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ โคมไฟนี่ชี้ให้เห็นนะคะ จุดเด่นจุดด้อยข้อเสียของเขาอยู่ตรงไหน อันนี้ก็ให้ดูกันเรียวๆแบบนี้เลย โคมไฟหน้าเดี๋ยวทำการขัดนะคะ ให้โคมใส่กิ้งได้ อันนี้ก็คือไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเลย ส่วนไฟหน้าเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์กับไฟฮาโลเจนไปคู่หน้าแบบนี้ แล้วด้านล่างมีติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ตั้งแต่ออกจากโรงงานแล้วนะคะ กันชนด้านหน้าเนี่ยไม่มีอ้าไม่มีแง้มไม่มีรอยแตกเลย ดูในรอยต่อของตัวกันชนได้ซุ้มล้อ เชื่อมต่อ connect กันไปแบบนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอ เส้นสันของข้างข้างตัวรถเนี่ยฝั่งซ้ายไม่มีหลักยิ้มแก้มข้างนะคะ ดูค่ะสันเหลี่ยมคมของเขาเนี่ยชัดเจนนะคะ ช่องไฟเสมอกันทุกจุดเลย กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ฝากระโปรงหน้า อันนี้ก็ไม่มีรอยสะเก็ดหินรอยหินดีดเลย เห็นไหมคะ เล่นเงาสะท้อนแสงดีมาก แล้วก็เป็นสีเดิมตามสำเนาเล่มนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน นิดๆเท่านั้น กระจังหน้าก็เป็นหน้าตาโฉมหน้าที่เป็นตัว CRV นะคะ เจนเดิมๆก่อนที่รุ่นล่าสุดที่มานี่นะคะ เจนใหม่ล่าสุดเนี่ยปรับเปลี่ยนโฉมหน้าไปเยอะเลยนะ ส่วนใครที่ชอบในความที่เป็นสไตล์ CRV แบบหน้าตาแบบนี้นะคะ รถปี สิบสาม คันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโครงสร้างแน่นอนการันตีภายใต้แบรนด์เพชรยนต์อยู่แล้วว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ อันนี้การันตีโครงสร้างได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาท ราคาเต็มของเขาก็ดีงามมาก เดี๋ยวไปถึงครึ่งคลิปนะคะ มิกกี้จะบอกราคาเต็มให้นะ ตอนนี้ก็พาชมรายละเอียดของตัวรถกันก่อน มาดูกันในส่วนของตัวล้อบ้างค่ะ ในส่วนของล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ไปนะคะ เป็นล้อ Honda เดิมเลย แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยต้องไปขัดไป แก้งานอะไรเลยนะคะ ทั้งสี่ล้อสภาพสมบูรณ์ครบ ส่วนยาง ยางได้ยางมิชลินไปนะคะ เป็นยางขอบรัดด้วยยางขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะ เป็นยางปีใหม่นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ใช้งานไปได้อีกยาวๆเลยค่ะ อายุยางของเขาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะคะ ส่วนยางถ้าเอาตามเฉลี่ยเลยก็ใช้งานไปได้ สามสี่ ปีเลยนะ อันนี้ยางปี ยี่สิบสอง ใช้ไปได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนด้านล่างโครงสร้างด้านในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชแล้วก็พาพี่ๆมุดไปดูเป็น sample นิดนึง โครงสร้างซุ้มล้อนะคะ ตัวโช้คเองเนี่ยก็อาจจะเคลอะจะมอมแมมหน่อยเพราะรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อันนี้ก็คือของเดิมเลยตั้งแต่ออกจากป้ายแดงสภาพสมบูรณ์ช่วงล่างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นี่ด้านในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมุดเข้าไปดูให้ดูเลยค่ะ นี่โครงสร้างเดิม ไม่มีสนิมกลัดก่อนนะคะ ตัวช่วงล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวปีกนกนะคะ หรือว่า ตัวลูกหมากเองนะคะ ด้านล่างไม่มีปัญหาใดๆเลย โครงสร้างแน่นอน อันนี้ก็ลอง test drive มานิดนึงแล้วนะคะขับปกติเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ช่วงล่างการันตีได้เลยค่ะ ด้านข้างของคันนี้มาดูฝั่งขวากันบ้าง สันเหลี่ยมของตัวรถเส้นสันนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอไม่มีผิดรูปเลย ตัวช่องไฟของประตู ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าประตูหลังเสมอกันทุกจุดเลยนะคะ พี่ๆส่วนกระจกเนี่ยก็กระจก part เดิม อันนี้เช็คมาให้แล้วมีโลโก้ Honda อยู่ครบเลยนะคะ ทุกบานแล้วก็มีสัญญาณเตือนการขโมยติดมาให้แล้วด้วย รถปี สิบสาม ก็ผ่านมา สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังสวยยังดูดีแบบนี้อยู่เนี่ย หารถที่คุณภาพดีๆ แล้วรถปีเก่าคือ ข้อดีของเขาเนี่ยราคาดีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ใครที่กังวลนะคะ เรื่องปัญหาที่จะตามมาไม่มีแน่นอนที่เพชรยนต์เรานะคะ ไม่มีขับไปซ่อมไป อันนี้ก็พับเบาะให้ดูประมาณนึงแล้ว อันนี้ก็ให้เห็นเลย ตัวสภาพเบาะเรียวๆแบบนี้นะคะ รถรับเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ อัปเดตให้ดูหลังจากปรับสภาพเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสปาเบาะให้ฟรีนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม มีช่องแอร์หลังค่ะพี่ๆค่ะ โครงสร้างเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเช็คกันในทุกจุดอยู่แล้วเนาะ เริ่มจากโครงสร้างเสาตัว B ทางฝั่งขวากันเลยค่ะ นี่ ตัวประตูนะคะ ประตูเดิม เอาเล็บจิกเข้าเล็บจมซีลยางนุ่มๆแบบนี้ ของเดิมแท้แน่นอนรายละเอียดของตัวรถก็ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขันรอยไข สครับเพจ ซี อาร์ วี ติดมาให้แล้วทั้งสี่บาน มีผ้ายางรองมาให้นะคะ ทั้งหน้าหลังเลย ครบ ด้านล่างพรมไม่มีคราบเปื้อนสกปรกใดๆเลยนะคะนี่ ถือว่าสะอาดนะ แทบไม่ต้องเก็บงานเลย ช่องเก็บเอกสารมีค่ะให้ทั้งซ้ายขวานะคะ อันนี้ก็คือเป็นคราบเปื้อนเฉยๆ อย่างที่มิกกี้บอกเดี๋ยวทำสปาเบาะไปให้นะคะ ด้านบนตัวบุผ้าเนี่ยก็ไม่มีรอยใดๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะ อันนี้ก็ห้องผู้โดยสารตอนกลางโครงสร้างเดี๋ยวขออนุญาตแง้มให้พี่ๆดู สักนิดนึงนะคะ รถก่อนปรับสภาพเนี่ยสปอตเม็ดอาร์คของเขาเรียงตัวแบบนี้นะคะ แน่นอนการันตีโครงสร้างได้อีก step ให้พี่ๆได้มั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนัก ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาอย่างแน่นอน คันนี้เนี่ยติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ค่าความทึบเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะ อันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้แล้วโลโก้ต่างๆเขายังมีอยู่เนี่ย กระจก part เดิมทุก part แน่นอนไม่เคยเคลมกระจกมานะคะสำหรับคันนี้ Honda CR V สองจุดศูนย์ เอส ตัวขับสองนะคะ สนใจหารถที่เป็นรถบ้านเจ็ดที่นั่งแล้วการันตีโครงสร้าง การันตีคุณภาพได้คุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยมาที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนมิกกี้ดูแลทุกคันทุกเคสนะคะ ทั้งก่อนและหลังการขายเหมือนได้ญาติกลับบ้านไปเลยค่ะ พี่ๆค่ะอุ่นใจได้แน่นอน มาดูด้านหลังกันบ้างติดเซ็นเซอร์มาให้นะคะ สองจุด ด้านหลังเซ็นเซอร์ช่วยถอย แล้วก็โลโก้โครเมียมยังอยู่ครบ แล้วคันนี้เนี่ยได้สปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามไปด้วย ตัวน้ำมันใช้ อี แปดห้า ได้นะคะ ด้านบนมีเสาวิทยุคีบฉลาม แล้วก็ดูด้านบนตัวหลังคาเนี่ยไม่มีรอยแตกลายงานเลยนะคะ พี่ๆ อันนี้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้อ่าใครหารถใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็ราคาดีเท่าอีโก้คาร์คันนี้เนี่ยราคาตั้งขายของเขานะคะ ราคาเต็มๆเคาะมาแล้วค่ะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆ ราคาเทียบเท่ากับตัวอีโก้คาร์โลโก้แบบโตโยต้าฮอนด้าอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ราคาชนกันได้เลย แต่ว่าได้รถเป็นรถนะคะ Honda CR V รถบ้านอเนกประสงค์ขนาดใหญ่แบบนี้ไป ขนของได้จุใจขนคนได้สบายๆเลย นี่เลยค่ะ โครงสร้างของเขานะคะ เดี๋ยวมิกกี้จะพาเช็คทุกจุดเลย ตัวนี้เป็นตัวค้ำโช้คนะคะ เป็นระบบอัตโนมือ เปิดมือแต่ว่าตัวค้ำโช้คไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีซึมไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลยนะคะ ตอนเปิดโครงสร้างด้านหลังก็สปอตเม็ดอาร์คของเขามีให้เห็นนะคะ หัวน็อตตรงฝาท้ายไม่มีรอยขันรอยไขใดๆเลยค่ะ นี่ซีลยางเดิมนะคะ แน่นอนจิกและเล็บจมเนี่ยรอยเล็บเห็นชัดเจนเลยค่ะอ่าใครสนใจหาอยู่คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน เท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ สภาพเนี่ยก็คือต้องย้ำก่อนว่าก่อนปรับสภาพมีตัวกัน มีตัวผ้ายางมาให้แล้วก็มีถาดฝาท้ายมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ตรงรุ่นเลย ซี อาร์ วี ด้านล่างเนี่ยมีพรมสักหลาดมาให้นะคะ แล้วไปดูช่วงล่างกันต่ออ่ะ นี่เลย อันนี้ก็คือสภาพก่อนปรับสภาพนะคะ อาจจะมอมแมมนิดนึงนะ ตัวยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ ซีลนะคะ ซีลทางมะพร้าวของเขาก็พอสังเกตเห็นอยู่นี่ ตอนนี้มิกกี้ยกมือเดียวอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ซีลทางมะพร้าว ซีลเดิมแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ รถก่อนปรับสภาพเรียวๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนกล้าโชว์นะคะ มิกกี้กล้าโชว์ได้เพราะว่าแบรนด์เพชรยนต์มั่นใจแน่นอนค่ะว่ารถตรงปกไม่จกตาไม่มีย้อมแมวขายแน่ๆ มีที่ไหนมิกกี้เชื่อว่ามีไม่กี่ที่เท่านั้นที่กล้านะคะ เอารถก่อนปรับสภาพมาถ่ายเรียวๆแบบนี้ให้พี่ๆดูนะ คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หกพัน กว่าๆเท่านั้น ไปดูโครงสร้างด้านในกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้ดูเสาตัว B ไปแล้วเนาะ ไปดูเสาตัว A กันต่อค่ะ ทางด้านขวาอีกเช่นเคย นี่ เห็นไหมคะ กล้าโชว์ให้ได้ทุกจุดเลย ขอให้ นี่เลย เห็นไหมคะอ่ะ มิกกี้ให้ดูได้แบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างต่างๆเนี่ย อันนี้ก็คือยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขเลย ตัวเส้นสันของตัวรถประตูนะคะ ชัดเจนหมดทุกจุด แล้วก็อันนี้ โดยรวมนะคะ ห้องผู้โดยสารตอนหน้าเบาะคนขับและเบาะข้างคนขับนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เดี๋ยวทำสปาเบาะเก็บงานให้ฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมานะคะ แต่ดูวัสดุหนังของเขาไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงาใดๆเลย ได้เป็นพวงมาลัยปุ่มมัลติฟังก์ชันไปด้วย แผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้ บุมาด้วยวัสดุนุ่มที่เป็นวัสดุหนังกึ่งสังเคราะห์นะคะ นุ่มๆ soft touch แบบนี้ไปอ่ะแล้วก็มีช่องวางของนิดนึง ตัวแดชบอร์ดตรงนี้ก็ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปุ่ม central lock แล้วก็นี่เลย ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาได้จากตัวแดชบอร์ดด้านข้างแผงประตูเลย คันนี้เนี่ยได้เป็นกุญแจไขนะคะ รถปี สิบสาม มีโหมด Eco Car ให้ด้วยช่องแอร์ก็กว้างขวางนะคะ กระจายแรงลมได้ดี แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้พี่ๆดูแล้วกันค่ะ นี่เลยหน้าจอแบบมาตรวัดเรืองแสงนะคะ คันนี้รถวิ่งมา สิบ ปีแล้วนะ ใช้งาน สิบ ปีเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลค่ะพี่ๆคะแต่สภาพภายในเนี่ยโอเคเลยนะ แอร์แบ็กได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า จอออปชั่นนะคะ เจ้าของติดมาให้เป็นจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า สองจุดศูนย์ เอส เป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่เจ้าของเดิมไปติดออปชั่นเพิ่มมาได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะคะ ของตัว Pioneer เอง ปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ แล้วปุ่มนาฬิกาอยู่ตรงนู้นนะคะ ตัวแดชบอร์ดตรงคอนโซลตรงกลาง ปรับแอร์นี่เลยค่ะ ซ้ายขวาตรงนี้นะ ปรับความแรงของพัดลม ปรับระดับแอร์ได้แล้วหัวเกียร์เนี่ย เป็นวัสดุหุ้มหนังมานะคะ ไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีแตกลายงานเลย เป็นเกียร์อัตโนมัติแถวตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่าง อันนี้ก็คือปุ่ม power outlet มีมาให้ตรงนี้ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆสำหรับใส่เศษเหรียญ หรือจะเป็นที่วางแก้วได้อีกสามตำแหน่งแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเล่มสำเนามีเช็คได้นะพี่ๆแล้วก็สมุดคู่มือต่างๆมีมาให้ครบนะคะรถของเราทุกคันเราซื้อเงินสดเข้ามานะคะพี่ๆเล่มสำเนาโอนเล่มได้ปกติเลยไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อรถเถื่อนมาแล้วก็โอนไม่ได้นะคะอันนี้เช็คประวัติได้ทุกคันเลยค่ะพี่ๆคะไปไปดูกันต่อตอนนี้สตาร์ทห้องเครื่องอยู่นะคะเดี๋ยวมิกกี้จะพาพี่ๆไปเปิดดูในส่วนของด้านหน้านะฝากระโปรงหน้านะคะให้พี่ๆดูห้องเครื่องขณะที่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เครื่องยนต์เดินรอบอยู่นะคะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะตอนนี้มิกกี้เปิดฝากระโปรงมาให้พี่ๆดูแล้วถ้าดูโดยรวมเนี่ยฝากระโปรงเดิมเพราะว่าสติกเกอร์สัญลักษณ์มอกต่างๆเลขตัวถังยังอยู่ครบนะคะแผ่น กันความร้อนเนี่ยของเขาก็สภาพยังโอเคอยู่นะคะยังสมบูรณ์อยู่ไม่ได้ชำรุดเสียหายใดๆฝากระโปรงเดิมแท้ไหมนะคะนอกจากสติกเกอร์เรามาดูได้ตรงรูล้อบอร์ดตรงนี้สปอตเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะไม่มีผิดรูปไม่มีผิดเบี้ยวคดงอเลยแน่นอนว่าฝากระโปรงเดิมเคลมได้เลยค่ะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยโดนชนหน้ามาอย่างแน่นอนชนท้ายไม่เคยไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะคะเพราะว่ารายละเอียดของตัวรถเนี่ยยังชัดเจนอยู่หัวน็อตหัวน็อตเดิมไม่มีเคยไม่ได้เคยขยับมานะคะด้านในก็เช่นเดียวกันค่ะตัวรถตอนนี้ต้องบอกอีกทีนะคะว่ายังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพมาแล้วก็ราคาดีแบบนี้เนี่ยก็คือถ่ายมาให้เห็นแบบเรียวๆเลยนะคะก่อนปรับสภาพราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะดูหัวน็อตได้ทุกตัวเลยไม่เคยมีขยับหน้าตาห้องเครื่องอาจจะมอมแมมสักนิดนึงนะคะรถสิบปีแล้วเนาะยังไม่ได้ผ่านการล้างห้องเครื่องแต่อันนี้เราดูแลให้นะคะทั้งตัวห้องเครื่องที่ล้างทำความสะอาดให้เช็คความเรียบร้อยให้นะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวดูแลแบตเตอรี่ให้นะคะก่อนส่งมอบทุกคันเรียบร้อยแน่นอนค่ะอ่ะตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะคะไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมเลยสำหรับคันนี้ดูค่ะเนี่ยด้านข้าง หัวน็อตต่างๆนะคานด้านหน้าสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่หัวน็อตแต่ละตัวไม่มีขันมีไข นี่เลยสปอตเม็ดอาร์คนะคะสำหรับตัวโช้คซ้ายขวาเนี่ยรายละเอียดชัดเจนแบบนี้แน่นอนการันตีได้เพราะว่าถ้ารถโดนชนหนักมาสปอตเม็ดอาร์คของเขาไม่กลมไม่คมแบบนี้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะไม่เคยมีการขยับเลยสำหรับส่วนด้านหน้าเครื่องยนต์เครื่องยนต์วางเครื่องเดิมนะคะตั้งแต่ออกจากป้ายแดงไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องไม่เคยมีการตัดแต่งตัดต่อตัวรถมานะคะสำหรับคันนี้ราคาผ่อนนะคะต้องย้ำอีกทีนึงว่าอยู่ที่เรทเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นราคาเต็มเท่าอีโคคาร์เลยค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ว่าได้รถบ้านอเนกประสงค์ขนาดใหญ่แบบนี้ไปเลยสำหรับ Honda CR-V สองจุดศูนย์ นะคะตัวขับสองคันนี้ใครสนใจอยู่นะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาพี่ๆเห็นสดๆร้อนๆก่อนใครเลยยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของนะคะสนใจรับคันนี้ไปดูแลต่อโทรมาเบอร์มิกกี้ได้เลยค่ะที่เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์ หกห้ ห้า หก ศูนย์ สอง หก สอง เก้า ห้า นะคะ เดี๋ยวมิกกี้รอ standby รับสายพี่ๆที่จะเป็นเจ้าของคันถัดไปคันนี้นะ ยังไงถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ หลังไมค์เดี๋ยวมิกกี้รอ standby ได้ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์ในเบอร์เดียวกันเลย ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาให้พี่ๆดูอีกเนี่ยฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะพี่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ